สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เด่นไกลด้วยนะครับอยู่กับช่องพลายศิริมนต์พลายโค้กน้ำนี่ เออเสร็จจากภารกิจแล้วครับนี่ เก็บทางบ้าน ก็มาเยี่ยม พี่ใหญ่นะครับนี่ มาเสิร์ฟอาหารพี่ใหญ่ครับแม่วาดอยู่ทุ่งนะครับ เออ พี่ใหญ่หายไปไหนครับนี่ โอ้อยู่นู่น ยืนทุเลอยู่ข้างในนู่นครับ ไม่ออกมาเลย เออ โอ้อยู่นู่นครับ ถอยถอยถอยติดถอยดูมวยถอยมาถอยมามา ถอยมวยถอย ถอยมาถอย ถอยมาข้ามไปไหนติดมามาไปนะมา ถอยมาถอยมามา มา เออมา มา มาอันนี้เดินข้ามมาไหนมันติดอยู่นะมามามา อ่าอ่าอ่า มามา มา คึกดีจริงๆมา อ่าอ่าอ่า มามา มา ดูคึกมากนะครับนี่มา มามา มา มามาอ่าอ่าอ่า มามา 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 อดทนอีกนิดเดียวพี่ใหญ่มาเก็บมาฮอป อดทนอีกนิดเดียว ฮอปไปฮอป ฮอปเออ เดินมาไปเนี่ย เออ ขาที่ห้านี่คึกจริงๆเออ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เมื่อวานไหลแรงนะครับเมื่อวานนี้ เออฮอปฮอป ขอบคุณ แม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะครับนี่มันเกี่ยวจาก เมื่อกี้นะครับวันคล้ายวันเกิดพังนงดาวนะครับนี่เอามาให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับนี่ ขอบพระคุณ อย่างสูงนะครับนี่ ที่อินดูชาวช้างทุกๆช่องนะครับนี่ ที่คอยช่วยเหลือ จุนเจือ พี่น้องชาวช้างของเรานะครับ เออ เอ้ยเนาะกินไปกินไป แล้วขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ ขอบารมีพระครูประกรรมบารมีพี่ใหญ่และช้าง ที่เราดูแลนะครับนี่ปกป้องคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ปรารถนาสิ่งไหน คิดหวังสิ่งใดทำการใดก็ขอประสบผลสำเร็จนะครับนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วดูท่าจะใกล้แล้วนะครับนี่ถ้าไม่เอาไม่วาดมา มาอีกคงจะหายนะครับงวดนี้ เราจะเอาไม่เอาไม่วาดมา อยู่ใกล้นะครับนี่คน พี่ใหญ่เราตกมานานแล้วครับนี่นานแล้วนานแล้วจะเข้าสองเดือนครับนี่ จะเข้าสองเดือนแล้ว ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆเข้าสองเดือนครับบุญสูงบนบนสวัสดีสวยเลยเสียง บนสูงบนบนดีสวยกันเลยบนเสียง เสียงกันเลยเสียงเสียง เสียงดีสวยเลยเสียงเสียง เสียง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 กันเร็ว เสียงกันดี เสียงไหมเสียง ฟังคำสั่งอยู่ครับนี่แต่ก็ไว้ใจไม่ได้เพราะ ยังไม่หายสนิทนะครับนี่ยังไม่หายขาดดี เราก็ไว้ใจไม่ได้กับช้างตกมันครับนี่ ห้ามเชื่อใจเด็ดขาดใจเรายังเชื่อไม่ได้ครับบางครั้ง เราเน้นเอาความปลอดภัยไว้ก่อนครับนี่ เนื้อตัวพี่ใหญ่ปีนี้นี่แน่นกว่าปีที่แล้วนะครับนี่ เนื้อตัว ดูสภาพร่างกายก็สมบูรณ์ครับอยู่ที่การอาหารการกินครับ อยู่วิธีการ ดูเลยอยู่ที่วิธีการเลี้ยงดูครับนี่ช้างจะสมบูรณ์ อยู่ที่การเอาใจใส่ของควานและก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่ ที่คอยสนับสนุนอาหารป้อนช้างเรื่อยมานะครับนี่จนพี่ใหญ่เราอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ นี่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกครั้งนะครับนี่ แล้วก็ คิด เอฟ ซี ยืนเคียงข้างตลอดมานะครับนี่ตั้งแต่เราเปิดช่องมานะครับ ที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับนี่ก็อยู่ในใจนะครับ เป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่แหละครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจในการดูแลช้างของครอบครัวเรานะครับนี่ อยู่กับวิถีบรรพบุรุษที่สืบทอดไว้ให้นะครับนี่ ช่วงหน้าแล้งเราก็คิดหวังว่าช้าง อยู่ใกล้กับแม่น้ำ ต้องพึ่งพาน้ำและโคลนเป็นหลักนะครับช่วงหน้าแล้ง เราก็ผูกยาวอยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดไปอีกทางหนึ่งนะครับนี่ ไปเลยครับไปอยู่ที่ดูที่ไม่ว่าต่อนะครับ ไปกันเลย อ๋อมาต่อเลยครับนี่ มาต่อที่ไม่วาดกันเลยครับนี่ ไม่รู้ว่าน้ำลึกขนาดไหนนะครับ เออ มาดูกันว่าน้ำลึกขนาดไหน โอ้ยืนโลแล้ว ยืนโลคงหวานแล้วนะครับไม่วาดเออ น้ำน้ำ เออ นี่นะครับ วันนี้เราจะพามาเดิน โอ้ ได้ปะเนาะครับ มาไล่ปลาปลาลากล้วยนะครับแถวนี้จะเป็นดินทรายนะครับนี่ด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นดินทราย นี่นะครับวิถีชีวิตสายน้ำมันเราเลี้ยงได้หลายๆสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะครับ หน้าอกครับหน้าอก นี่นะครับนู่น อะไรปลาอะไรปลาลากกล้วยนะ น่าจะเป็นปลาลากกล้วยนะครับ ถ้าไล่น้ำตื้นขนาดนั้นแล้ว ไม่วาด น้ำลงเยอะครับปีนี้ ลงเยอะลงเยอะ เออไม่ไปดีกว่า มันจะมีตรงลึกตรง ตรงตื้นนะครับบางบาง บางแห่งมันจะจะเป็นเอ่งนะครับเป็นเอ่ง ตรงไหนลึกเราก็ถอยนะครับ เราเพิ่งมาเราไม่รู้ว่าตรงไหนลึกตรงไหน ตรงไหนตื้นนะครับ ไม่ได้ถอย ถอยขึ้น ไปไม่ได้ครับ ของหนักของหนัก ไปไม่ได้ไปไม่ได้ สัมภาระเยอะเนาะนี่ งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วไปได้ไกลแล้วครับนี่ ไปได้ไกลแต่เราก็ไม่รู้ ต้องใช้ไม้นำทาง ทางนี้ตื้นหน่อย มันเป็นเนินครับบางที ทรายเราไปผิดทางมันก็ไม่ได้นะ ใช้ขาสัมผัส ไม่วาดมารับหน่อยไม่วาดเอ้ย บางแห่งมันก็จะลึกบางแห่งมันก็จะตื้นนะนี่ ไปทางไหนนี่ เราต้องไปตามเอง ที่เป็นทรายพัดนะครับนี่ เอ้ย ลึกสุดก็เท่าคอนะครับนี่ ถ้าเกินคอนี่ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่แล้วลึกนี่ หัวโคบ อู้ตรงนี้ลึกเทียบ เปียกโทรศัพท์งานเข้าเลย ว่ายน้ำช่วยนิดหนึ่งครับ ไม่ลึกถึงฝั่งแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว วาดได้วาด เป็นยังไงบ้างล่ะวาด วาดเอ้ยดูตัวเฮ้ยวาดเสียง เฮ้ย วาดเอ้ย วาด ตัว มาแล้วมา ตัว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  ตัวมาตัว ตัว มานี่มา มามา มา นี่ อ้อมติดอยู่นะครับนี่ น่าจะอ้อมนี่นี่ อ้อมนิดหนึ่ง เออนี่ต้นหลักเขา ที่เราผูกนะครับนี่ ไม่เล่นไม่เล่น นางจะไม่เล่นหลัก โอ้หญ้าตรงนี้สองวันแล้วครับนี่ หญ้ายังเยอะอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเราใช้แรงงานครับนี่ ใช้แรงงานไม่วาดก่อน ไอ้จะพา พาไปไล่ปลาก่อนครับนี่ พาไล่ปลาก่อน ต้องใช้แรง ต้องขอแรงไม่วาดนะครับนี่ ต้องขอแรงไม่วาด ถ้าใช้แรง แรงคนนี้จะเหนื่อยนะครับจะเหนื่อยเหนื่อยเยอะ ต้องใช้แรงไม่วาดสักหน่อย มาดูกันครับมาดูกัน มาสิมานบ่ครับ โอ้ยน้ำกับปากคาเนาะ หญ้ายังไปนู่นเยอะนะครับหญ้า ไปนู่นไปที่ที่ใหญ่ตกมันปีที่แล้วนะครับนี่ อยู่ฝั่งนู้นครับพี่ใหญ่ตกมัน ยังมีอีกเยอะ พื้นที่เรา แถวนี้เยอะนะครับนี่แต่ต้องขยันนะครับขยันเดินหน่อย พื้นที่มันแล้วแต่จุดครับ มันผสมผสานไปด้วยที่พื้นที่เขาปลูกยูคานะครับปลูกยูคา เราต้องขยับขยายไปเรื่อย เฮ้ยป่านี้ก็มีหญ้านะนี่ จะรกหน่อย นี่น้ำลุกแห้งแล้วนี่ ปีที่แล้วน้ำ น้ำเต็มหมดนะในบริเวณนี้ เฮ้ย ปีที่แล้วน้ำอยู่ตลอดนะครับปีนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ กุมภา นี่น้ำมูลจะไหลเข้ามานะครับนี่ ปีนี้แห้งแล้วนะครับ นี่ยังเป็นจุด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 ไปนี่นะครับนี่ ปีที่แล้วนี่ เต็มนี่นะครับนี่ ที่เราใส่รอบบริเวณนี้ได้เยอะนะครับปีที่แล้ว ปีนี้นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเออ เอ้ย น้ำน้ำเยอะนะครับนี่ เดินจนชินแล้วครับ ความเคยชิน ปักแต่เราก็ถอดออกได้นะครับ ดูไม่วาดดูไม่วาดดูท้องนะครับนี่ เอ้ยไม่รู้อิ่มหรืออิ่มไม่อิ่ม ก็ไม่รู้นะครับดูเอา ดูเอาว่าไม่วาดของเราเป็นยังไงครับอยู่อยู่ อยู่ที่บ้านอ๋อมามาไหไห มามา นี่ครับอยู่ที่บ้านครับอยู่อยู่ป่านะครับนี่ดู เนื้อตัวผิวสี เนื้อหนังนะครับนี่ดูความอิ่ม ขอบคุณที่ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวช้างเรานี่แหละครับวิถีชีวิต ที่ต้องดำเนิน ต่อไปนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ